นายควรไปถามปู่แม็กดูนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอ๋อแสดงว่าปู่แม็กนี่น่าจะอยู่ตรงแคมป์ไฟใช่ไหม สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Omnitrix นะฮะแต่ว่าคำว่า Trick นี่มันแปลกๆเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญฝากโดเนทที่เว็บปลาทองด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะถ้าทุกคนไม่โดเนทนะคลิปก็ออกมาช้านะแต่ว่าถ้าโดเนทนะเดี๋ยวคลิปจะออกมาเร็วๆเลยนั่นเองนะเพราะว่าไม่ได้เปิดรายได้จาก YouTube นะเปิดรายได้ที่เว็บปลาทองนะก็โดเนทให้หน่อยแล้วกันนะผมจะพูดแบบนี้แหละทุกคลิปเลยนะฮะอันนี้ก็คือเสียงรถของลุงแม็กนะฮะตอนนี้เรากำลังจะถึงที่ที่เราต้องรักมันแน่ๆนอนตอนนี้นี่ไงเรามาถึงแล้วช่วงฤดูร้อนของพวกเรามันต้องสนุกแน่เลยก็คือลุงแม็กนะฮะ คุณปู่แม็กเนาะ <laughs> ผมจะเรียกสลับกันตลอดเลยนะไม่ใช่ปู่นะให้ไม่ใช่ลุงนะเป็นปู่นะ ปู่แม็กนะฮะพาเด็กๆนะฮะหรือว่าเกวนกับเบนนั่นเองนะฮะมาเที่ยว กลางป่านั่นเองนะมาเอาชีวิต <laughs> มาเอาตัวรอดกลางป่าหรือว่ามาเข้าค่ายมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมากางเต็นท์เล่นนั่นแหละนะฮะชิลๆนะฮะ เฮ้นาย ตอนนี้ฉันต้องการเวลาเป็นส่วนตัวนะเอ้าทำไมงั้นเหรอ นายออกไปข้างนอกก่อนนะแป๊บหนึ่งพอดีฉันต้องการทำอะไรบางอย่างนะเอ้า ทำไมเธอไม่ออกไปข้างนอกกับพวกเราบ้างล่ะเธอต้องการเฮ้ยเธอกลัวหมีหรือไงหมีป่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ ทุกคนมาตามปู่มาดิปู่อยากจะให้พวกเราเริ่มต้นหน้าร้อนนี้ให้ดีนะคล้ายๆแบบว่าการเริ่มต้นในการมาเที่ยวที่ดีนะไม่ใช่มาเถียงกันแบบนี้นั่นเองนะฮะ พวกเราทั้งหมด ควรคุยกันให้ดีนะอย่าเถียงกันเลยไอ้พวกเด็กกระโปรงเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนบางคนนะครับไม่อยากจะออกไปข้างนอกนะครับปู่ให้ปู่ครับเฮ้เบนรอก่อนนะ รออะไรครับบางที อะไรเนี่ย บางที อาจจะหมีอะไรสักอย่างนะ <laughs> เดี๋ยวครับที่นี่มีหมีกริซลี่งั้นเหรอ ไม่ก็อาจจะบางทีอะนะมันอาจจะมีก็ได้นะเราต้องระวังนิดนึงนะ อ๋อแบบว่าอย่าเพิ่งออกไป เร็วกว่านี้นะแล้วก็ถ้าให้ดีนี่ไม่ควรออกไปในป่าลึกนะเดี๋ยวอาจจะเจอหมีก็ได้ อ๋อทีนี้ เกวนนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่ก็จะไม่ออกมาจากรถนะฮะเหมือนขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะฮะส่วนลุงแม็กก็จะอยู่ตรงกองไฟตรงนี้แหละแล้วก็กดเข้าไป เฮ้ยสวัสดีเบนตกใจหมดลุงกระโดดเลยเมื่อกี้ ลุงทำเป็ดอะไรอยู่ครับตอนนี้ พอดีตอนนี้ฉันกำลังสร้างแคมป์ไฟชั่วคราวนะนายเห็นฉันกำลังอาบน้ำอยู่หรือไงเนี่ย <laughs> ถ้านาย หิว เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมากินแล้วกันนะ แล้วเราจะแดกอะไรดีครับลุง <laughs> ฉันรู้สึกว่าเราอาจจะต้องหาอาหารแบบ survival นิดนึงนะ ก็คือหาอาหารกินแถวนี้แหละ มันอาจจะนายช่วยฉันได้ไหมล่ะ นี่ แล้วเราก็ตอบว่าใช่ ผมช่วยลุงได้อยู่แล้วครับ ผมนี่เป็นเด็กดี ผมจะช่วยลุง ถ้างั้นเดี๋ยวนายไปหากิ่งไม้แห้งมาละกันนะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างมึงเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวจะรออยู่ตรงนี้แหละ กูจะไม่ไปไหนลุง ลุงจะนั่งก่อแคมป์ไฟอยู่ตรงนี้น่ะ โอเคครับ ลุงให้ผมออกไปหาไม้เนี่ยลุง ไม่อะไรวะ ลุงไม่กลัวผมโดนหมีฆ่าไปแดกในป่านะครับเนี่ย อ้าว ลุงอาจจะพูดตลกก็ได้นะ คนบางคนนี่ออกไปในป่านี่อาจจะกังวลเรื่องหมีนะ อารมณ์แบบว่า มันเป็นเรื่องตลกนะ มันเป็นเรื่องโจ๊กนะที่เราพูดกันในรถเมื่อกี้นะฮะ มันไม่มีหมีหรอกมั้งนะ โอเคครับ ไม่มีหมีหรอกมั้งนะ ลุงแม็กบอกแล้วก็เข้าไปในป่านะ <laughs> ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลย หมีก็ไม่มีสักตัว เราก็เก็บไม้มานะฮะ หลังจากนั้นเบนก็เก็บไม้ตามที่ลุง แม็กจนเพียงพอแล้ว เรากลับไปที่แคมป์ไฟดีกว่า เราก็กลับมาที่แคมป์ไฟนะฮะ เฮ้เบน มึงเอามาแล้วใช่ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมเราจะต้องมาขอเงินกับลุงเบนวะเนี่ย การใช้จ่ายอะไรสักอย่างนะ พอดีผมไปเก็บ ไอ้แคมป์ไฟมา ให้ผมไปเก็บไม้มานะครับ ผมขอตังค์กับลุงได้ไหม เฮ้ย ไอ้เบน ไอ้เด็กเวน <laughs> ไม่ใช่แล้ว น่าจะเอาเงินกับฉันเลยเหรอเนี่ย แค่ออกมา แค่นายไปเอาไม้ให้ฉันเนี่ย เอ้า มันเป็นธุรกิจนะลุงแม็กนะ ไม่มีในบทนะ บางครั้งผมก็เติมเอาเอง <laughs> อย่าลืมดิครับว่าเงินมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหนือกว่าสิ่งใด โอเค โอเค งั้นเอาไป5 บาทแล้วกันนะมึง <laughs> ไอ้เบน ไอ้เวน เอาเงินกับลุงด้วยนะฮะ แล้วก็คุยกับลุงแล้วกันนะฮะ คุณปู่ <laughs> ผมเห็นแบบเมื่อกี้ผมเลือกปู่กับลุงสลับกันอีกแล้วนะ คุณปู่ครับ เกวนเขาจะไม่ออกมาจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย เอาแบบนี้แล้วกัน ไปเรียกเขามาหน่อยนะ จะได้ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำไมอยากจะอยู่ในรถอย่างเดียวแล้วเนี่ย เขากลัวตัวดำหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ <laughs> ดูเหมือนว่าวันหยุดของพวกเรานี่มันจะทำให้ไม่ดีนะ <laughs> กูจะแปลยังไงดีวะ คล้ายๆกับวันหยุดของพวกเราที่ออกมาตั้งแคมป์นะ มีอยู่คนหนึ่งนะที่ไม่อยากจะเข้าร่วมมันเองนะฮะ ใช่ๆ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ผมอาจจะต้องพยายามให้เขาออกมาที่นี่นะ เพื่อจะออกมาปาร์ตี้กับพวกเรา อันนี้ก็น่าจะถามเหมือนเดิมนะ นี่ไง ถามเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้กิฟนะฮะ อ๋อ นี่ไง แล้วก็เอาไม้ให้ลุงนะ ลุงก็บอกว่าขอบคุณมากเลยเบน ในที่สุดมึงก็เอาให้กูสักที ถ้างั้นนายไปเรียกเกวนนะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้ากัน นะ โอเค แล้วเราก็ไปเรียกเกวนนะฮะ โอ้ย นายจะมายุ่งอะไรกับฉันอีกแล้ว โอ้ย พอดีปู่แม็กนะ เขาอยากจะให้เธอน่ะไปกินอาหารด้วยกันน่ะ ได้ไหม โอเค โอเค ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ฉันต้องการเตรียมอะไรสักอย่างอยู่ คล้ายๆแบบแต่งตัวอะไรสักอย่างของแกนะ เออ ได้ได้ได้ แล้วเธอจะไปตอนไหนเนี่ย ถ้าเธอไปช้านี่อาจจะหมดก่อนนะ <laughs> โอเคได้เลย เดี๋ยวนายไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันตามไป เราอาจจะต้องดูอีกรอบหนึ่งว่าเธอทำอะไรอยู่นั่นเองนะฮะ ปึ๊บ อุ้ย ตกใจหมดนะ นึกว่าทำอะไรไม่ทำอะไรนี่หว่า เออ นายมาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ แสดงว่าไม่มี quest นะ เราอาจจะต้องเปิดประตูดูเลยนะฮะ เฮ้ย เบนแอบดูนะฮะ ข้อ2 เออ ฉันสงสัยมากเลยว่ามันเธอทำอะไรอยู่ในนั้นน่ะ มันมีแสงไฟวิบวับ โอ้โห <laughs> เบน ไอ้เชี่ยเบน แอบดูแสดงว่าหากเวนกำลังจะเปลี่ยนชุดนั่นเองนะ ก่อนที่จะออกไปนะ แจ็คพอต โอ้ย เบนไอ้เวน นี่ยืนดูนิดนึง ฉันรู้สึกว่าเรือนร่างของเธอนี่มันสวยมากเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไอ้เย็ดเป็ดเบน ไอ้คนบ้า <laughs> โอ้โห ตัวของเธอนี่มันขนาดใหญ่มากเลยนะ โอ้ยเบนไอ้เหี้ย โคตรโหดเลยเว้ย ฉันรู้สึกชื่นชมมันจริงๆเลยเนี่ย มันสุดๆไปเลยนะเนี่ย โอ้ยพระเจ้าช่วย ได้ออกไปที่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเรียกปู่แม็กมาตบกระบาลนายนะ โอเค เราก็น่าจะต้องกลับมานะฮะ <laughs> ทีนี้ โอเคทุกคนก็มาแดกอาหารเช้ากันดีกว่านะ นี่ เกวนพูดนี่หว่า กูนึกว่าลุงแม็กพูดนะ เสียงหล่อเลย โอเค โอเค มากินข้าวกันดีกว่านะ เด็กๆนะ ตอนนี้เราเข้าป่านะ เรา รับประกันไม่ได้เหมือนกันนะว่าเราจะมีอาหารสดกินทุกวันเนี่ย อ๋อ แสดงว่าน่าจะมาหลายวันเหมือนกันนะฮะ แล้วปู่ครับ อนุญาตให้ผมเที่ยวเล่นไกลกว่านี้ได้ไหมครับ พอดีผมอาจจะหาอาหารให้ลุงได้นะครับ ถ้ามันหาอาหารให้เราได้ก็คงจะดีแหละนะเบน ให้คุณปู่ เมื่อกี้เนี่ยไอ้เบนน่ะมันแอบดูหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในรถนะลุง หน้าตาของมันนี่เหือนกามมากเลยน่าเกลียดสุดๆเลย โอ้พระเจ้าช่วย ไอ้เบน ไอ้เด็กเปรต ไม่ควรทำแบบนั้นอีกครั้งนะเบน <laughs> ลุงพูดนะ สถานที่แห่งนี้นะมีไว้เพื่อพวกเรามาตั้งแคมป์กันนะนายไม่สามารถไปดูเกวนเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆแบบนั้นได้นะลุงเท่านั้นนะที่จะดูได้ <laughs> ไม่ใช่แล้ว พระเจ้าช่วยฉันไม่คิดไม่ฝันเลยเนี่ยว่าไอ้เด็กกระโปกเบนเนี่ยมันจะแอบดูฉันแต่งตัวเนี่ยเอ้ยพระเจ้าช่วยลุงผมขอโทษด้วยครับพอดีผม ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ <laughs> โอเคโอเคทุกคน สนุกและเพลิดเพลินกับที่นี่กันดีกว่านะอย่าไปเถียงกันเลยนะใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันไปเลยเราทุกคนกินข้าวแล้วก็นอนพักสักหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้พูดถึงเรื่องการนอนนี่โอเคได้เลยเบนมึงไปกางเต็นท์หน่อยสิมึงต้องนอนข้างนอกนะส่วน คนที่จะนอนอยู่ในรถนะต้องเป็นเกวนนะ นายเนี่ยคล้ายๆแบบเหมือนเบนนะโดนทำโทษให้ออกมากางเต็นท์อยู่ข้างนอกนี่เองนะอุ้ยฟังดูเข้าท่าเลยค่ะลุงเดี๋ยวลุงกับหนูนี่จะนอนอยู่ในรถนะแล้วก็ให้ไอ้เชี่ยเบนนี่นอนอยู่ในเต็นท์คนเดียวโอ้พระเจ้าทำไมไม่เป็นคุณทำไมไม่เป็นเธอล่ะอะไรประมาณนั้นนะที่จะต้องนอนในเต็นท์นะเอ้าก็ต้องเป็นนายนะสิเฮ้ๆทุกคนเงียบๆก่อนอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันโอเคโอเค ฉันเห็นด้วยนะเบนนายไปกางเต็นท์เดี๋ยวนี้นี่แล้วก็บรีแล้วก็คล้ายๆแบบแลบลิ้นใส่เบนนั่นเองนะเอ้ยอีเด็กเวน <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าเถียงกันเฮ้ยลุงเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอเคโอเคพวกเรารีบ แดกข้าวแล้วก็ไปกางเต็นท์ดีกว่านะ นี่เหมือนทีนี้ เบนนะฮะจะต้องมากางเต็นท์แล้วนะฮะ เฮ้ยนาย ไอ้เบนมึงนอนที่นี่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนายเดี๋ยวมึงเนี่ยจะไปรบกวน เกวนนะ มันไม่ดีนะเกวนไม่อุ้ยกูจะพูดยังไงดีวะเนี่ย <laughs> มันหลายคนนะแต่ว่าถ้า ผมอยากให้ดูนะก็คือต้องดูตรงนี้นะว่าใครเป็นคนพูดนะเพราะว่าผมมีเสียงเดียวนะฮะ <laughs> ใช่ลุงแม็กไอ้เบนนี่มันกวน หนูมากเลยนะ โอเคโอเคได้ได้ได้ดังนั้นปล่อยให้เด็กๆเขานอนในรถกันแล้วกันเนาะลุงถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปเอาผ้าห่มหน่อยนะอยู่ที่รถน่ะแล้วผมก็อยากจะได้ magazine love love อะไรเงี้ยนะ <laughs> หนังสือรักอะไรสักอย่างนะอยู่ในรถด้วยผมอยากจะเอามาอ่านคนเดียวนะลุงที่นี่มันอาจจะไม่ปลอดภัยนะผมอาจจะ ต้องมีคู่มือซูโม่สแลมเมอร์ด้วยซูโม่ซัมเมอร์ซูโม่สแลมเมอร์นะอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องของการ์ตูนเลยนะฮะโอเค อันนี้สรุปแล้วเบนนะก็จะต้องมากางเต็นท์ที่นี่นั่นเองนะฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องจะไม่จบนะฮะเราต้องไปที่ไหนต่อเนี่ยไปที่นี่ป่าวะ เราเปิดประตู โดยไม่ลังเลอ้าวเดี๋ยว <laughs> กลับมานี่เกวนมึงทำอะไรนี่มึงโกนขนหน้าแข้งตัวเองอยู่ใช่ไหมเนี่ย What นายมาทำอะไรอีกแล้วเนี่ยนายควรอยู่ที่เต็นท์ไม่ใช่เหรอโอ้ขอโทษด้วยนะพอดีประตูไม่ล็อกฉันก็เปิดออกมาเลยทีเดียวเชียวนะ พอดีฉัน ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเธอกำลังโกนขนหน้าแข้งอยู่เนี่ยเธอเป็นผู้ เพศที่สามหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นายควรเคาะประตูก่อนนะ คนทุกคนนี่ก่อนเข้าห้องต้องเคาะประตูก่อนนะเบนมึงเนี่ยมีปัญหาตลอดเลย นายเนี่ย ใช่ใช่ ก็ฉันมาของฉันเนี่ยฉันก็ไม่รู้นะว่าจะมีใครอยู่ที่นี่อย่าบอกนะว่านายจะมาเอาหนังสือโป๊ นะ <laughs> ไม่ใช่ดิ นายจะมาเอาหนังสือโป๊ใช่ไหมนายรีบเอามันแล้วก็ออกไปเลย อะไรล่ะ ใช่ใช่แล้วมันคือสมบัติของฉัน <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ยเป็น เธอน่ะโง่มากเลยนะที่จะต้องอยู่ในรถแห่งนี้นะไม่ ออกไปเล่นกับฉันบ้างเลยอะไรประมาณนั้นนะเหมือนสองคนนี้มันไม่ถูกกันตลอดเลยว่ะเฮ้ยมันเถียงกันตลอดเลยนะเนี่ย แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะไอ้หนังสือโปเกมอนของฉันเนี่ยคู่มือโปเกมอนเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าลุงปู่ที่เขาปู่น่าจะอยู่ตรงตู้ของปู่แม็กละมั้งปู่แม็กก็อาจจะอ่านมันอยู่ละมั้ง <laughs> นายควรไปถามปู่แม็กดูนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอ๋อแสดงว่าปู่แม็กนี่น่าจะอยู่ตรงแคมป์ไฟใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ก็คงอย่างนั้นแหละนายควร คิดเองบ้างนะเบนนี่เถียงกันตลอดเลยเว้ยเฮ้ย เธอนี่หยุดพามได้แล้วนี่หลังจากนั้นเกวนก็เอาผ้าห่มกับหมอนนะฮะเอามาให้เบนนั่นเองนะฮะนี่เพราะว่าเบนจะออกไปนอนข้างนอกแล้วไปนายรีบไปเลยเนี่ยไอตัวเหม็นนี่เราสามารถแอบดูได้อีกแล้วนะฮะแต่ว่าดูไม่ได้แล้วนะ Holy shit ดูเหมือนว่าเธอจะปิด หน้าต่างแล้วอะไรเงี้ยนะฮะเราก็น่าจะต้องไปไหนดีวะ ไปไหนดีสองที่เนี่ยผมไม่แน่ใจหาปู่แม็กก่อนแล้วกัน เอ้าอากาศดีใช่ไหมเหรอนายคิดว่าไง ใช่ปู่แม็กพอดีเกวนเนี่ยเขาเป็นคนสองประเภทนะเนี่ยแบบเขาจะยากจริงๆลุงแม็กว่าเปล่า เป็นผู้หญิงก็อย่างนี้แหละอย่าไปคิดมากเลยนี่นายควรเข้าใจเธอให้มากขึ้นนะ ดูรู้สึกว่า <laughs> ทั้งสองคนนายนี่มันจะไม่ชอบวันหยุดที่เราออกมาที่นี่เลยนะเนี่ย ก็ผมจะพยายามครับลุงแม็กพอดีผมก็ ควบคุมเธอไม่ได้นะครับเธออารมณ์ร้อนตลอดเลย อ๋อโอเคโอเคไม่มีอะไรนะฮะ เราก็น่าจะต้องกลับไปเต็นท์ป่ะแล้วก็นอนไปนะฮะนี่ หลังจากนั้นเบนก็นอนไปจนมืดจนหัวค่ำนะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรทำเบนก็ต้องออกไปนอกเต็นท์นะอ๋อเฮ้ย ในระหว่างที่ ตื่นขึ้นมานะ ดูเหมือนว่าจะมีเสียงอะไรอยู่ที่ป่านะ โอ้พระเจ้าช่วย ดูเหมือนว่าจะมีเสียงประหลาดเกิดขึ้นนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีเสียงหินกระทบกันอย่างรุนแรง ฉันต้องออกไปข้างนอกเพื่อจะเช็คสิ่งนั้น อ๋อ น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ กดดูเลย ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีควันเหมือนเปลวไฟเลย เราอาจจะต้องเช็คดูนะฮะ มันคืออะไรวะนั่น เหมือนจะไม่เห็นอะไรเลย เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย มีอะไรวิบวับอยู่ด้านซ้ายมือ เฮ้ย what เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย อ้าว เบนมึงยังไม่รู้ไอ้ Omnitrix ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่า อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่ว่าไอ้ Omnitrix นี้นะฮะ มันสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นั่นเองนะฮะ โอ้พระเจ้าช่วย ดูเหมือนว่าไอ้ Omnitrix ฉันมันจะมีปัญหาขึ้นแล้วนั่นเนี่ย และฉันก็ อาจจะต้องเช็คมันดู ดูเหมือนว่าแบตเตอรี่มันทำงานอยู่นะ มันอาจจะใช้ต่อไปได้ แล้วเราก็เก็บไม้มาด้วย <laughs> มาแบบว่าไม่ให้เสียเที่ยวนะฮะ เราอาจจะต้องกลับไปหาลุงแม็ก เฮ้เบน อากาศดีใช่ไหม พูดอีกแล้ว2รอบแล้วเนี่ย ที่นี่มีอาหารมากมายนะ โอ้ยเดี๋ยวลุง มึงจะพากูแดกอะไรเนี่ยลุง <laughs> นี่คือการผจญภัยนะ เราอาจจะต้องหาอะไรแปลกๆนะเนี่ย แปลกๆกินเองนะฮะ ผมคิดว่าเราควรหาอาหาร เอ๊ะ เราควรหาอาหารที่ดีกว่านี้ให้ได้นะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ๋อ ผมเข้าใจในเรื่องแล้วก็คือ ไอ้เบนนะฮะ มันทำนาฬิกามันมีปัญหานะ และนาฬิกาของมันนะก็สามารถเคลื่อนย้ายไปยังมิติอื่นๆได้นั่นเองนะฮะ นี่ แล้วก็ในเรื่องของเบนเทนในเกมนี้นะฮะ มันจะสามารถไปโลกอื่นได้ด้วยนะฮะ โดยการใช้นาฬิกา Omnitrix นั่นแหละนะฮะ นี่ ในเรื่องเข้าท่าดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้สองคนนี้ก็เถียงกันอีกแล้วนะเนี่ย เธอยังไม่สำนึกอีกนั่นเนี่ย เถียงกันอีกแล้ว และเกวนก็โกรธมากแล้วก็เดินจากไปนะฮะ <laughs> อะไรของพวกมันวะเนี่ย เถียงกันอีกแล้ว ไอ้สองตัวเนี้ย นี่ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เราก็อาจจะต้องนอนนะเนาะ สลิป อ่ะ โอเค นี่ก็จะจบใน quest แรกเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เราสามารถที่จะวาร์ปไปมิติอื่นๆได้เลยนะฮะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ มิติเบนเทนใช่ป่ะ เราสามารถไปมิติอื่นได้เลยนะฮะ แต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนแล้วกันนะว่าเราจะไปมิติอะไรกันบ้างเองนะฮะ เดี๋ยวเล่นไปทีละตอนแล้วกันเนาะ โอเค ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญฝาก donate ที่เว็บปลาทองด้วยแล้วกันนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์อีกทีนึง เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHZ ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHZ นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม